เพื่อนมันตายตัวหนึ่ง ตายหนึ่ง เพื่อนมันอยู่ โอ้โหไอ้เหี้ยอีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งไม่ตาย
ไม่อยู่เหรอ
ใช่ ตายตายตาย
สวยครับสวย
เฮ้ยคน เก็บเลยเก็บของเลย
มา
ได้ของดีปะ
ไม่ดีเลย
มีห้องหนึ่งอะ มีคนนะ วิ่งอยู่ ไม่ใช่ไม่ใช่ห้องนี้หมายถึงข้างนอก ด่านนี้มันก็จะหลอนๆหน่อยสับสนหน่อยเพราะว่าห้องมันเยอะ
สงสัยต้องมาลงด่านนี้บ่อยๆแล้ว
ออกปะ
เอาไหม
เปลี่ยนแม็กแป๊บ ข้างหน้าผม สวย อุ้ย
ปั๊มก่อน
อุ้ย ฟาร์มเลยฟาร์มเลยเดี๋ยวพี่ดูให้ เดี๋ยวพี่ดูให้ เก็บเลยเก็บของเลย ไป เดี๋ยวไปดูให้
Thank you ครับ
อ๋อหน้าพี่มีหนึ่ง
อุ้ย โอ้ยเกาะ เกาะ ผมเติมแม็กก่อน
โอเคโอเค ยิงอะไรกันวะอยากไปดูอ่ะ มีคนวิ่งแต่ว่า ก่อ50,000อย่างนี้ หวานเจี๊ยบสิครับ
อันนี้มีหลีก90,000อ่ะ
แต่อย่าไปใส่เดี๋ยวมันจะแตกละพี่ยิงไปแตกหมดละ
อืม
เจอกระสุนทองเข้าไป มามามาตามมาตามมาตามมากินยาให้พร้อมกินยาให้หมดเลย
ทำแล้วทำแล้ว เดี๋ยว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 
ตอนนี้เราอยู่ชั้นหนึ่งนะ มีชั้นสอง
ครับ
ตามมาตามมาไปชั้นบนดีกว่า
โอ้โดนเนตผมเต็มเลยว่ะ
เฮ้ย เฮ้ยชิปหายละบอท เฮ้ยช่วยด้วย เฮ้ยเหี้ย ไม่มีกระสุน เมื่อกี้พี่ไม่มีกระสุนด้วยไอ้เหี้ย ยาก็จะปั๊ม
อันนี้นี่นี่ save
เจอแล้วเหรอ
ใช่ใช่เจอแล้ว
โหไม่ให้ได้ล้นเลยวะ เฮ้ยคน
ตรงเนี้ยนะ
เออมันฟาร์มอยู่เลย
โอ้จุ่มปุกเลยดิอร่อย
โอ้โหแล้วกอลิกมัน700,000
เฮีย
เจ็ด
เฮ้ยมาไม่คนไม่คน ล่วงมาแล้วล่วงมาแล้วล่วงมาแล้ว เฮ้ยยัง
รอ
มีระเบิดอีก เดี๋ยวนึง
ไปไหนแล้ววะ
เฮ้ย อะไรวะ ผมปั๊มก่อนแล้วกัน ถ้ามันยังไม่มา ไม่อยู่หรอ
ใช่ ตายตายตาย
แล้วผมปาแฟดไปโดนไหมนะ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนมันตายแล้วมันตายแล้ว
เดี๋ยว
อุ้ยเอาว่ะ กระสุนหมดเว้ย
หมดแล้ว ปิงไม่มีแล้วใช่ไหมพี่ดูปิงดิปิงผมมันหายไปแล้ว
ปิงเท่าไหร่ กระสุนไม่มีเว้ย
มันไม่ขึ้นปิง
มีกระสุน7.62คน39วะ
7.6โอ้โหผมก็เหลือแค่3นัดว่ะนี่ผมมีแม็กอยู่ มันก็เลยหายหรือเปล่าพี่อุ้ย แน่น
อันไหน
นั่นแน่
อันแน่
กำลังจะวางใจ
หรือว่า
เกือบได้วางใจละ
เฮ้ยผมเก็บไป3เลยว่ะเอาดี900,000แล้วตอนเนี้ย
รวยละ
คือก่อนหลีกมันอะ700,000น่ะโอ้โหบ้าหรือเปล่า
เนี่ยเอามาลง
เออมันบ้าหรือเปล่าวะ
ระวังซ้ายมือนะผมว่าอยู่ซ้ายมือ
นั่นไง
ผมดู
ปิดประตูด้วย เวลาเข้ามาเราจะได้รู้ 1,400,000วะ เอาก่อนไปขายดีกว่าวะ
ซัมเป้เด
อุ้ยกระสุนทอง หวานเจี๊ยบ ไปเปิดเซฟไปเปิดเซฟปะ ลุ้นกระสุนก่อน นัดละร้อยกูทิ้งเลย ใครปิดประตูวะ
โอ้ไม่ให้รู้เลย อุ้ย CPU อุ้ยใครยิงอ่ะ
พี่มีตัวหนึ่ง ได้เวลาแล้วน้อง
ถึงเวลาออกล่า
กินยารอเลย แต่ไกลหน่อยนะ
เติมก่อนเติม
ขออย่าเปลี่ยนแม็กเลยละกัน
ออกมา พี่เห็นตรงไง
ข้างหน้าเลยแหละเมื่อกี้
นี่เหรอ
โอ้ย
อุ้ย
โอ้โหแม่งซ้ำเลย
เฮียข้างหลังก็มี
เห็นปะ
อุ้ย โหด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 
โหดจริง โอ้ยเหี้ยเสียดายวะ
ไม่เป็นไร
ไปอยู่ข้างหลัง เหี้ยตกใจ แล้วมายืนอะไรตรงนี้วะ
คนอ่ะ
โอ้โหแม่งเอ้ย วิ่งอย่างกับคน
ยัง ไม่มีหรอกถ้ายังไม่เปิดก็ไม่มีหรอก
ไม่เปิดเซฟว่ะเมื่อกี้ โอ้โหแล้วเซฟแต่ละอันนี่ยังกำอ่ะ
ให้มันกดตี้เดียวมาป่ะหรือว่าไง
ไม่รู้อ่ะไม่แน่ใจ บอดไม่ยิงเกือบตาย ตรงไหนวะ
ผมเห็นเอฟเฟกต์ไฟมันทะลุมากำแพงเนี่ย
เฮ้ย
เฮียบอทยิงกูเกือบละ
ตายหนึ่ง เพื่อนมันอยู่
สวย
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยอีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งยังไม่ตาย
เดี๋ยวมันมาเนี่ย
เพื่อนมันตายแล้ว
พี่ซ้ำตายยัง
ตายแล้วตายแล้ว
โอเค
แต่ไม่รู้ตายเปล่าวะแต่ว่าซ้ำไปที่หัวตายแล้วแหละน่าจะตายน่าจะตาย โอ้แม่งเอ้ยมีสองตัว กำลังซ้ำเลย เนี่ยซ้ายมือเลยเนี่ย สวย
เดี๋ยว
สวยอย่างงี้สวย แล้วแต่ละคนกระเป๋าใหญ่ๆทั้งนั้นอ่ะ รูดสอง
เก็บเสร็จเดี๋ยวผมไปละ
เออเนี่ยสองตัวเนี้ยเก็บเสร็จไปเลย
ช่วงที่หูฟังผมยังไม่พังผมก็ไป stream เล่นในนั้นว่างๆ
พี่เปิดไปงั้นแหละไม่มีคนดูหรอก
อุ้ยกุญแจออก
เพราะว่าจะเก็บ replay ไงไม่ใช่อะไร เฮ้ยมีคนเปิดเซฟ มาหน่อยได้ปะ
กำลังไป มาละตรงนู้นเหรอ เฮ้ยเฮีย เฮียโดน อย่าเพิ่งซ้ำอย่าเพิ่งซ้ำตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้สองตัวนะสองตัวนะโอ้โห
เพื่อนตายซ้ายมือใช่ปะ
ใช่ครับใช่
มันเก็บอยู่เปล่าวะ
เมื่อกี้มันยัดผมเลย เก็บอยู่เก็บอยู่น่าจะเก็บอยู่ เสียง สวยครับสวย
มาดิเฮีย ชิบหายละ
เฮ้ย คุณแซม
ชิบหายละ
กระสุนหมดเหรอเมื่อกี้
เออกระสุนหมด
โอ้โหย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โห
อุ้ย แม่งกระสุนหมดไว้เมื่อกี้
อ๋อ ไม่มีนะ มีแต่บอท
แสดงว่าบอทตรงเนี้ย แค่ใส่กระสุนนะเหมือนข้างนอกมีตัวหนึ่งกำลังวิ่งมา
ได้ครับ
วิ่งไปไหนวะมันวิ่งไปแล้วเว้ย
เงียบไปแล้ว
เออมันเงียบไปแล้ว วะ
ตรงนี้ตรงนี้หน้าผม
โอเค
ไม่รู้ว่าเป็นไงบ้าง
ข้างนอก เพื่อนมันตายตัวหนึ่ง
ผมกินยาก่อน
ตรงนี้ตัวหนึ่ง กินเลยกินเลย มาหาผมมาหาผมถอยมาถอยมา ปิดประตูด้วย
ประตูเปิดแล้วนะ
ระเบิด มันกำลังมานะกำลังดันมาตัวหนึ่ง ข้างล่างข้างล่างเราอะ ตรงเนี้ย เมื่อกี้ผมเห็นไกลๆไว้ตัวหนึ่งอะ
เฮียไม่ตาย ตรงที่เราอยู่กันเมื่อกี้เลย
ตาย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 โอ้ยเพื่อนขอโทษว่ะ
ไม่เป็นไรพี่
ไม่เป็นไรผมซ้อมมันให้แล้วมาดิเฮียมันเก่งแน่ฮะโดนดิ กระเป๋าหนักจ้า900,000อะ ล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่งเลยเหรอ
ใช่ใช่